สวัสดีตอนเช้าวันหยุดนะครับ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ เกษตรวันหยุดภานุ วันนี้ก็จะพามาดูการเลี้ยงตั๊กแตนนะครับปาตังก้า ของเกษตรวันหยุดภานุนะครับ ก็ถือว่าเป็นอาชีพมาแรงนะครับ เพื่อนๆก็ให้ความสนใจเยอะนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจในการเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูในคลิปย้อนหลังได้นะครับ ของเกษตรวันหยุดภานุนะครับ เริ่มต้นการเลี้ยงตั๊กแตนทำยังไงนะครับ มือใหม่นะครับ มีสอนทุกขั้นตอนนะครับ อันนี้เป็นชุดโดมที่เลี้ยงตั๊กแตนนะครับ ชุดนี้เลี้ยงได้ประมาณ หนึ่งกิโลนะครับสำหรับโดม เลี้ยงตั๊กแตนของเกษตรวันหยุดภานุนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนะครับ คอกนี้ก็จะเป็นคอกลูกตั๊กแตนอายุได้ประมาณ สิบแปดวันนะครับ สิบแปดวัน กำลังใส่เสื้อกั๊กนะครับ สวยๆนะครับ ดูข้างในนะครับ ข้างในก็เด็กๆกำลังกินอาหารนะครับ แข็งแรงทุกตัวนะครับ เห็นไหมครับ เป็น เพิ่งจัดชุดทดลองเลี้ยงให้เพื่อนๆไปนะครับ ตั๊กแตนก็จะน้อยลงนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นชุดที่รอเพื่อนๆมารับนะครับ เพื่อนๆ ที่สนใจนะครับ ชุดทดลองเลี้ยงของเกษตรวันหยุดภานุนะครับ ชุดทดลองเลี้ยงตั๊กแตนปาตังก้านะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ เพื่อนก็จะมารับประมาณ ยี่สิบ ชุดนะครับ วันนี้ก็กำลังจัดชุดให้อยู่นะครับ ท่านใดที่สนใจก็โทรสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าโทรสั่งจองได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า ห้า หก สอง แปด เก้า สอง หก เกษตรวันหยุดภานุนะครับ มีอุปกรณ์ชุดเลี้ยงตั๊กแตน นะครับ ตั้งแต่เริ่มทดลองเลี้ยงไปจนถึง เลี้ยงเป็นฟาร์มใหญ่นะครับ ขนาดมุ้ง เลี้ยงมีทุกขนาดนะครับ ทุกไซส์ทุกขนาดตามราคานะครับ มีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ แล้วก็สอนวิธีการเลี้ยงนะครับ บางท่านสอนเสร็จแล้วบอกว่าเลี้ยงแล้วไปขายไหนนะครับ เรามีการตลาด ให้เรียบร้อยนะครับ อขอให้เลี้ยงนะครับ ตอนนี้ก็ ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งที่กำลังมาแรงนะครับ ในการเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ ก็ได้รับความสนใจนะครับ ตั๊กแตนก็เป็นโปรตีนทางเลือกนะครับ เป็นโปรตีนทางเลือก แล้วก็เป็นอาหาร ชั้นยอดนะครับของ พี่น้องคนอีสานเรานะครับ แล้วก็พี่น้องคนไทยเราก็ชอบกินแมลงนะครับ เป็นโปรตีนทางเลือกนะครับ เป็นกับแกล้มก็อร่อยนะครับ
สำหรับการเลี้ยงตั๊กแตนก็ถือว่าเป็นอาชีพ หนึ่งนะครับ สร้างรายได้นะครับ เป็นอาชีพที่กำลังมาแรงในตอนนี้นะครับ เกษตรวันหยุดภานุก็มาแนะนำนำเสนอสิ่งดีๆ พี่น้องหัวใจเกษตรเรานะครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ